ครับวันนี้ก็กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม วันนี้มาอยู่กับไผ่ดำติมอร์นะครับผมเป็นไผ่สีดำแบบนี้นะครับ ไผ่ลำสีดำนะครับปกติไผ่มันจะลำเขียวแต่ สายพันธุ์นี้มีลักษณะเป็น ลำสีดำนะครับ แบบนี้ครับ นี่อันนี้ยังไม่โตเต็มที่นะครับพอดีว่า วันนี้ผมจะมาอัปเดตนิดนึงครับหลังจากที่ปลูกไปแล้วประมาณ ที่ผมลงคลิปไปคราวก่อนเนี่ยที่ ประมาณสักสองปีได้ละ ปลูกไว้ตรงนี้ จะทำเป็นอุโมงค์นะครับอุโมงค์ไผ่ดำ นี่ก็ยัง ยังไม่โตเต็มที่นะครับผม เดี๋ยวนะในอนาคตเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มไผ่ดำเป็นอุโมงค์ เดี๋ยวผมลองขยายกว้างๆนี่ครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่โตเต็มที่นะครับผม เดี๋ยวผมพาชมไผ่ดำรอบๆนะครับ ว่าขนาด เท่าไหร่กันบ้างแล้ว นี่ อันนี้ประมาณ นิ้วกว่าๆแล้วครับเดี๋ยวโฟกัสก่อน ตอนนี้ยังไม่ดำเท่าไหร่เลยอันนี้เป็นหน่อใหม่ครับนี่สังเกตได้ว่าจะมีกาบอยู่เลย อันนี้หน่อเก่าๆนี่จะเริ่มดำกันแล้ว เบลอภาพนิดนึง นี่ครับ เริ่มดำกันแล้วนี่ก็หน่อ หน่อดกมากครับสำหรับไผ่ดำเนี่ย นี่ครับนี่เป็นลักษณะของหน่อไผ่ดำนะครับ หน่อเป็นแบบนี้แล้วก็จะขึ้นมา เขียวๆแบบนี้นะครับ นี่ครับขึ้นมาเขียวๆแบบนี้แล้วก็มันก็จะค่อยๆดำนะครับ นี่ เดี๋ยวพอผ่านสักช่วง หน้าฝนนี้ไปได้ ปลายหน้าฝนเนี่ยเดี๋ยวพอเข้าหน้าหนาวหน้าแล้งเนี่ยมันก็จะดำ ดำทั้งกอซึ่งเป็นช่วงที่ ไผ่ดำติมอร์เนี่ยสวยที่สุดแล้วในตอนนั้นครับคือว่าทั้งกอเนี่ยจะดำหมด เดี๋ยวผมจะพามาอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับอุโมงค์ไผ่ดำเนี่ยท่านใดจะ ทำบ้างหรือว่าเป็นสวนไผ่เนี่ยก็ สอบถามกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับ นี่ก็พามาอัปเดตความโตของมันนะครับไผ่ดำติมอร์ครับ ยังโตได้อีกนะครับ